Hey guys สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Baby Bey วันนี้นะ เห็นเรามาหน้าสด โอ้ก็ไม่ใช่หน้าสดสิ หน้าที่แต่งหน้าแต่ว่ายังขาดสีปากแบบนี้นะคะ ก็ไม่ใช่อะไรเลย วันนี้นะ เราจะมารีวิวลิป tint สามตัวนี้ นั่นก็คือ four U two mineral tint oil สาม สีนี้เลย ซึ่ง สาม สีนี้นะ เป็น สาม สีของโทน ส้ม แดง แล้วก็ชมพูที่เราคัดมาแล้วว่าดีที่สุด สีจะเป็นยังไง จะดีแค่ไหน แล้วก็เวลาทาแบบเบลอแล้วก็แบบเต็มปากจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาสวอตให้ดูกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสวอต นี่ลิปสามตัวนี้กันเลยนะ ก่อนอื่นเราขอลองสวอตตัวแรกที่ สี ศูนย์สอง ก็คือสี Shining Orange สีนี้ก่อนเลยนะ เออ ไม่หันได้หรอกตั้งใจถ่ายคลิปอยู่ ค่ะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะกับการสวอตลิปทั้งสามสี ทั้งเป็นแบบทาครึ่งปากแบบ blend แล้วก็ทาแบบเต็มปากนะ ก็ส่วนตัวที่เราลองใช้ดูแล้ว เนื้อลิปค่อนข้างที่จะมีสัมผัสที่แบบว่าเป็น texture ลื่นๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะนุ่มเลยนะ ก็คือจะไม่แทบจะไม่มี finish แบบว่า ความเหนอะที่ปากเลย เนื้อก็จะเป็นแบบเร็วๆ แล้วก็มีความ glossy ก็คือมันชุ่มชื้นจริงๆนะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วย เรารู้สึกว่าทาแล้วปากเราแบบว่าดูสุขภาพดี เพราะว่าเนื้อลิปตัวนี้มันจะเป็น tint ที่แบบให้ความวาว คือให้ความ gloss แล้วคือพอมันเป็นความ gloss ใช่ไหม เป็นความมันอยู่บนปากอย่างเงี้ย มันทำให้ปากเราดูสุขภาพดี แล้วก็หลังจากที่ลองสามสีนี้นะ เรารู้สึกว่าสีที่ทาแบบว่าแบบ blend น่ะสวยที่สุดส่วนตัวเราให้เป็นสองสีนี้ สีเบอร์สอง Shining Orange แล้วก็สีเบอร์สิบเอ็ด Flat Mop Flat Mop ทาแบบ blend ปากอะ คือสีมันด้วยความที่ว่าสีมันจะเป็นโทนแบบว่าแดงอย่างเงี้ย มันทำให้สีอะค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ แล้วก็สี Shining Orange น่ะ มันจะเป็นสีแบบออกส้มๆ ซึ่งทาครึ่งปากก็สวยเช่นกัน แต่ว่าในขณะที่สี Like a Diamond น่ะ ทาครึ่งปากอะมันจะเหมือนไม่ค่อยทา เพราะฉะนั้นสีเบอร์หก Like a Diamond น่ะจะเหมาะกับทาเต็มปาก ซึ่งจะให้เป็นสีชมพูลุคที่แบบว่าเป็นสีชมพูหวานๆดูลูกคุณหนูมากเลย เพราะฉะนั้น สี Like a Diamond เราว่าเหมาะกับทาแบบเต็มปากมากกว่า ก็เสร็จไปแล้วกับการรีวิวทั้งสามสีนะคะ ก็ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะ นี่เป็นคลิปรีวิวแรกของเราเลย ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิป Channel Baby Bey นะคะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ Channel Baby Bey ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย